3 อาการที่จะบ่งบอกว่าลูกเราเนี่ยเป็นสมาธิสั้นหรือเปล่าลองไปเช็คดูนะคะ คือข้อที่ 1 เลย เด็กที่คุณพ่อคุณแม่จะดูว่าเขามีสภาวะที่แบบซนเกินไปหรือเปล่า เกินเด็กปกติ คนก็จะบอกว่าอุ้ยเด็กซนคือเด็กฉลาดนะ เด็กซนเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าซนเกินไปเนี่ยคือครูก็เคยเจอเนอะเด็กที่มีสภาวะที่เป็นสมาธิสั้นเขาแบบอยู่กับที่ไม่ได้เลย เปิดเก๊ะ อยู่ดีเอาดินสอมาเขียนฝาผนัง แล้วอีกสักพักเขานั่งไม่เกิน 2 นาทีอะค่ะ จะนั่งสแกนลายนิ้วมือเนี่ยก็แบบยุกยิกยุกยิกตลอด คือแบบซนเกินไปแม่เสร็จยัง ไปยังกลับบ้านยัง เขาก็จะเป็นสภาวะที่เขาแบบไม่สามารถจะโฟกัส ก็คือมีเวลาในการจดจ่อในบางเรื่องนะคะน้อยมากๆ กับประเภทที่ 2 ก็คือเป็นแบบ hyperactive คือต้องจับไปเล่นกีฬา คือพลังงานก็เยอะนะคะ บ้าพลังนะคะ อยากทำนู่นทำนี่หรือวิทยุออกมาพังตะโกนโฮกฮากอะไรเงี้ยแต่ที่แบบพ่อแม่เนี่ยวางปุ๊บลูกวิ่งเลย ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วนะคะ กับประเภทที่ 3 นะคะ เด็กจะมีสภาวะคือแบบเหม่อลอย เก็บตัว แล้วก็ขาดสมาธิ จดจ่อกับเรื่องบางเรื่องได้ยากมากๆ เวลาเรียนวิชาการครูก็ต้องแบบว่าต้องคอยประกบเขาตลอดเวลา แล้วพ่อแม่ต้องทำงานร่วมกับครูตลอดเวลา วิธีแก้แบบไม่ต้องใช้ยานะคะ ครูอยากจะให้งดนะคะ หน้าจอสี่เหลี่ยมทุกประเภทค่ะ แล้วครูบอกเลยว่าลูกคุณจะมีอาการที่ดีขึ้น จากการเป็นสมาธิสั้นค่ะ เขาจะสามารถโฟกัสอะไรบางอย่างได้ยาวมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเด็กที่อายุมากกว่า 10 ขวบขึ้นไปนะคะครูแนะนำให้ทานยาควบคู่ไปด้วย ก็จะช่วยเด็กได้เหมือนกันค่ะ